ท่านโอนี้อย่างนั้นเหรอ
อาราโตกิอิโตะฉันจะจับแกให้ได้ ถึงตอนนี้เผ่าโอนี้ก็ทำเรื่องแย่ๆอีก งั้นการเสียสละทั้งหมดก็คงไร้ความหมายสินะ วันนี้แหละข้าจะต้องจับแกให้ได้ Arataki ITTO เมื่อนานมาแล้วข้าเก็บยันหายากนี้มาได้ มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆเลยละ ขอแค่มันขาดลง ที่อย่างนี้ก็คงระเบิดลาบเป็นหน้ากองแน่แน่ เจ้าโอนี่โง่นั่น เมื่อกี้แก พูดว่าอะไรนะ ก็มาดิครับ ได้เวลาพระเอกออกโรงแล้ว หลบไม่ได้หรือไงกัน แกมันก็แค่คนอวดดีแล้วนะ หุบปากไปเลย เย้